มัน ปลาไม่ใช่คือ โชคสองชั้นเลยทุกคน ได้ทั้งงูได้ทั้งปลา แต่เสียดายปลาตายก่อน <laughs> ไป จัดการแบบนี้ สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้วทุกคน ดาสิพาทุกคนไปใส่เบ็ดทุกคน ใส่เบ็ดโฮย ช่วงนี้ก็หนาวแล้วทุกคน ลมหนาวมาจ่อยๆ ละ แม่ดาว่าใส่เบ็ดโฮยอันนะ ถืกได้ ดาก็เลยลองมาใส่เบิ่งทุกคน นี่เบ็ดของดากะยังเหลืออยู่ 26 ด่างทุกคน ดาสิใส่แถวนี้แหละทุกคน เลาะไปขึ้นเหนือทุกคน ไป เป็นอะไรกะไปเบิ่งกันเนาะ ดากะสิใส่แถววังเวิร์นแถวนี้แหละทุกคน เดือนเริ่มมีเวิร์นนะ ดาสิใส่หมดทุกคน เหยื่อของดามื้อนี้ก็คือปลาเข็งน้อยทุกคน อ่ะทุกคน ดากะสิใส่ให้ทุกคนเบิ่งอันสี่ด่างทุกคน ดากะสิไปใส่ทางพู้นทุกคน เลาะขึ้นเทิงพู้น เพราะว่าเส้นทางมันฮกทุกคนเออ เดี๋ยวมื้อแลงดาสิพาทุกคนมายามเนาะ ว่ามันสิหมานบ่ ดากะเคยใส่เหยื่อปลาเข็งครั้งแรกทุกคน ใจดากะจะใส่เหยื่อปลาขาวนะทุกคน แต่ว่ามันหายากทุกคน ดาก็เลยเปลี่ยนมาใส่เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อปลาเข็งกะน่าจะได้ผลทุกคน แนวใดกะถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะ ไป มาทุกคน แบบปลายฝนต้นหนาวเนาะทุกคน อากาศหนาวแฮงมื้อนี้นะ ดากะบ่ได้เมือทุกคน เพราะว่าอันกระเทินน่ะนะ ย่างไปย่างมา ดาก็เลยพักผ่อนอยู่อันแถวนี้ก่อนทุกคน ถ้าประมาณ 8-9 โมงแลง ดาจั่งไปยามนะทุกคน หนาวแฮงทุกคน เข้ากับบรรยากาศ บรรยากาศก็ลมพัดว่อยๆ ทุกคน ก็น่าจะไปยามเนาะทุกคนเนาะ ปลาดากะยังอยู่แล้วทุกคน ปลา ยังปลา ตึกจะลงถือตัวนี้นะทุกคน ดาก็เลยเอาไปเฮ็ดเหยื่อตื้มทุกคน เพราะเหยื่อปลาเข็งมันบ่พอนะ แต่ยังเหลือสองสามโต จี่ปลากินกันเด้อทุกคน จี่แบบคนป่าทุกคน บ่มี <laughs> เกลือแป้งนัว ยังมือก็กระเทินทุกคนนะ มือแล้วพอได้ย่างมาอีก มันก็ไกลเติบจากอัน แบบนี้จากหมู่บ้าน จี่ปลาไปสิละ สามโต จี่ฮองท้องทุกคน มันไว้ปลายามนี้ ดาตึกกะลุงเอา พอได้ฮองท้องนี่ทุกคน นี่ทุกคน ปลาดากะแล้วเรียบร้อยทุกคน จับไป <laughs> นี่เรียบร้อยทุกคน พร้อมกินเลย โอ้ อุ่นคักแท้ทุกคน กิน ดากินก่อนทุกคน มัน ปลาไม่ใช่คือ ค่ะทุกคน หนาวแฮงแล้วตอนนี้กะ ดากะอันสิพาทุกคนไปยามเบ็ดแล้วกะสิกลับเมือเลยทุกคน ไป ดาอาจจะ ดาบ่ได้ค้างคืนแล้วทุกคน มีแต่ยามเบ็ดแล้ว แล้วกะกลับเลยทุกคน ไป ไปยามนำกันว่ามันสิถืกบ่ทุกคน ดากะสิมอดไฟก่อนทุกคน เพราะว่าอัน ย่านมันไหม้ตูบเขาทุกคน ย่านมันไหม้อันเครื่องเขานะ แบบผ้าตัง มีผ้าตังมีเพลินนะทุกคน มอดไว้ก่อนทุกคน เพราะว่าดาไปยามแล้วดากะสิเมือเลยอะนะทุกคน ย่านมันลาม บ่ลามแล้วซั่นกะ ดากะสิยามแถวเทิงเลาะลงทุกคน มันจะเคยทางเมือได้ ด่างนี้สมอยทุกคน เหยื่อร่อนทุกคน บ่ได้เปลี่ยนเด้อทุกคน เพราะว่าดาบ่มีเปิดปลาใส่ทุกคน ไปเบิ่งด่างใหม่บัดนี้ ดังนี้บ่ถืกทุกคน ดังนั้นบ่ถืกทุกคน เหยื่อยังลอยอยู่ ไปต่อเลยทุกคน ทุกคน สรุปก็คือตอนกลางคืนนี้แม่นดาบ่ได้จักโตทุกคน บ่เป็นหยังเนาะ ถ้ามาเบิ่งมื้อเช้าเนาะทุกคนเนาะ คืนนี้บ่หมานทุกคน <laughs> เกือบจับทุกคน ไข่โหสุกนี่ ตอดนี่นะ บ่ได้นอนเบิดคืนเลยทุกคน พิษมันเจ็บให้ได้ สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ ไป เฮาก็ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วทุกคน มื้อนี้ก็ คืนนี้ก็อากาศหนาวทุกคน นอนคักโพดจนสายแล้ว นี่ก็ประมาณ 6 โมงแล้วทุกคน ไปเบิ่งกันเลย ไปยามกันเลยทุกคน ไปทุกคน ดากะสิพาทุกคนยามอันแต่เทิงลงเตอเพิ่นก่อนทุกคน มันยากมากเลยทุกคน จะลงไปเอาก่อน ถืกบ่บาดนี้ สมอยอยู่ โอ้ย บ่ถืก เงียบ โอ้ ฮากทุกคน เบ็ดดะหลุดไปเลย รู้เสียดายว่ะ โอ้ อ๋อ ทุกคน ดังนี้ถืกทุกคน โอ้ ถืก น้ำซัดแห้งทุกคน เกือบหลุดนี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง อ่ะ โอ้โห ได้แหละ หลุด นี่ทุกคน ได้แล้วแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง นี่ ตัวบ่ใหญ่ไปเลยทุกคน บ่สมกับอันใส่เหยื่อปลาเข็งเลยทุกคน ปลาโห้ยเป็นตัวใหญ่บ่ใหญ่นะ ออกเลย นี่ทุกคน ดาก็ได้แต้มหนึ่งแล้วทุกคน เป็นปลาค่อทุกคน ตัวบ่ใหญ่ไปเลยทุกคน บ่สมกับอยู่ห้วยนะทุกคน ถ้าเป็นอยู่ทุ่งนามันก็ตัวใหญ่อยู่ส่ำนี้นะ ไป เฮาไปต่อกันเลยทุกคน เบ็ดกะเสแล้วทุกคน เบ็ดเสอันหนึ่งละ จะกระยำดัง ก็ฮกลึกทุกคน ดาก็บ่กล้าเอาโทรศัพท์ลงไปอันคือนะทุกคน ย้านมันตกทุกคน ถ้าน้ำเดี๋ยวนี้มันแห้งอยู่ทุกคน แต่ว่าบ่เลิกก็เลิกอยู่ได้ประมาณเพียงเอิกเพียงแอวทุกคนเลย บ่ตื้นสุดก็เพียงแอว ผู้ลอยน้ำบ่เป็นก็เยอะ อันตรายได้หน่อยนึงทุกคน อันนี้มันเป็นน้ำห้วย น้ำไหลมาแต่ฟ้าภูทุกคนเลย แล้วก็ไปตกอยู่อันแถวแม่น้ำของทุกคน ทุกคน ด่างนี้มีอาการทุกคน ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ คัก ด่างนี้ดาเคยมาใส่ทุกคน มันเป็นเวิร์น ลงไปเอาก็ได้ทุกคนเด้อ คอน้อยเถอะวะ มาสมกับอยู่ห้วยเลยทุกคน สองแต้มทุกคน มีแต่ตัวน้อยๆ ทุกคน ไปหยาบต่ออีกหน่อยทุกคน ยังหลายด่างอยู่ ถ้าถืกตัวน้อยจะนี้อะ ดาใส่อันอยู่ทงหน้าดีกว่าทุกคน เพราะว่าอันใส่โพดมันเมยทุกคนเลย ได้ปีนลงปีนขึ้น แถวนี้ห้อยเขาตึกจะลุกเมย ทุกคน ป่งลงกันนะ ได้ ตายแล้วป่าน่ะมันฮ้อง
เอาค่อยๆ ลง จับหาไม้ลงมึงก็ดี
เลิกไปตะเลิกอะไรดีเนาะ
เออ จับหาไม้นะลง
เออ เออ ทุกคน ดาลงไปเอาก็ดาเห็นแล้วปลาตัวใหญ่อยู่ด้วย แต่ว่ามันตาย
ใหญ่นี่แหละ มันจะไปทั่วที่นะ
ตายนะ เห็นแต่นั้นกระปูกินเบิดแล้วก็ไปจักแล้ว
เออ
<laughs> เฮาลงไปเอาก็ซะ
ลงไปที่บนนี้
ไปพอ
เอาภาพแบบอัน
โศกสองชั้นเลยทุกคน ได้ทั้งงูได้ทั้งปลา แต่เสียดายปลาตายก่อน <laughs> ไป จัดการบัดนี้ มันสั่นเฮ็ดเฮิน บ่สะดวกในการให้ ไปก่อน ดาขึ้นไปจัดการงูกับปลาก่อนทุกคน นี่ทุกคน ดาก็จัดการเรียบร้อยแล้ว อันทั้งปลาทั้งงู เอาก่อนทุกคน งูนี่งูยัตเตอร์ แม่นบ่งูยัตเตอร์
แม่น แม่น งูใหญ่ งูยัตเตอร์เป็นงูน้ำ
ฮัดอดีรอเนาะ
เออ ช่วงมันจึงอยู่นั่นแหละ ไปนั่นด่าเนาะ อะไรเนาะ เจ้าไปเอ็มปิ้งอยู่หงขามหัน เอ็มปิ้งอยู่ท่านะเอ็มอย่างนี้เท่าเอ็มปิ้ง ส่งตลาดขายบ่เออ มันได้ก็ มันแล้วมันอัดมันจะบ่จักเลย เออ มันได้ละ คือว่าอีสามหนังหืน จ้อยเลยมาพี่นะจ้อยหัวหัวหัวไปแล้วก็ขามผู้ บ่ได้เลยมื้อนั้นนะเขาว่าอีอันสองว่าอีเมเห็นเชยได้อีเมเอเป็นปิ้งอันนั้นนะว่าอ้าวเราก็ตัดต่อกันเนาะเราว่าเออ
ตัดแล้วเขายืมพา เราก็มีค่ะได้เลย
เอาแล้วนะเอามันง่ายแล้วนะ ตาเบ็ดน่ะล่ะ
โย
อ้าวก็ตัดห่างมันเป็นพี่เลอน่ะเดี๋ยวลูก
<laughs>
ป้าแล้วบัดนี้เบ็ดน่ะ
ได้มาอะไรจะเห็นไหม มันเคยยี่ห้ออัน นั้นแหละ เอาอีกอัน เคยยี่ห้อเดินนะคะก็ต้องไปย้ายเบ็ด น้ำโพยแห้งสัญญาลอย
อืม อ้าวบักลาใส่ตะเกาโอ้ตอนมันนั้นมัน เป็นโซะหากินแต่ละบางอันนี้นะ ในดีนี่มันเอามีดแล้วมันพามีดไปสูนไปที่ดูแล้วได้
เออ
มาแล้วน่ะ ซ้ำกูสิกินป่าบ่พี่ลือเนี่ยนะ โอ้ย เป็นปัญหาโซะนะ บักตัวยืดนี่มันอยู่ผู้เดียวมันแล้วเรา ได้ดำนาดำเน็ก
ทุกคนเหลือสามด่างสุดท้าย ด่างนี้ลูดทุกคน มาเบิ่งด่างนี้ เบิดงามเลยทุกคน แต่ว่า บ่ทื่อ ด่างนี้ก็บ่ทื่อได้เป็นกันเลย ลูด บ่ได้สิไปเบิ่ง นี่ทุกคน มื้อนี้ก็ถือว่าหมานทุกคน นี่ได้ปลา ปลาค่อน้อยสองโต แล้วก็ปลาค่อใหญ่ตัวนึง แต่ว่ามันตายทุกคน โอ้ เสียดาย ถ้างูบ่มาวัดมานี้บ่ตายแล้วทุกคน แต่ว่า แล้วก็ได้โชคสองชั้นเลยทุกคน ได้ทั้งงูได้ทั้งปลา ได้เสียมือกัดกัน หมานว่ะ <laughs> เมืออ้างอีพ่อกับอีแม่กันทุกคน